อ่ะ มาดูกันอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่เจ็ดนะคะ ของใบงาน นักเรียนลองดูสิคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เขาบอกให้นักเรียนบอกชื่อพืชที่มีที่มีอะไรคะ ที่มีรากทำหน้าที่และสะสมอาหารนะคะ ลงในแผนภาพความคิด อ่า นักเรียนมาดูแผนภาพความคิดกันนะคะ อ่า อันแรกนะคะ พืชที่มีรากทำหน้าที่สะสมอาหารมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นนะคะ รากที่พืชที่มีรากทำหน้าที่สะสมอาหารก็คือพืชที่มีหัว นะคะ ที่เป็นหัวใหญ่ๆอยู่ใต้ดินนะคะ อันแรกก็คือ เรารู้จักดีนะคะ หัวแครอท ใครไม่รู้จักหัวแครอทบ้างคะ นะคะ อันต่อไป นะคะครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันต่อไป นะคะ หัวไชเท้า นักเรียนรู้จักหัวไชเท้าไหมคะ อ่า หัวไชเท้า หัวไชเท้าจะมีลักษณะสีขาวๆนะคะ คล้ายหัวแครอทเลยนะคะ อันต่อไป นะคะ อ่า อันต่อไป อ่า กระชาย นักเรียนรู้จักกระชายไหมคะ กระชายนี่เขาไว้สำหรับใส่แกงนะคะ อ่า ต่อมา อ่า หัว หัวอะไรคะ หัว ผัก กาดแดง อ่า อ่า พืชที่มีรากนะคะ มันเทศ นักเรียนรู้จักมันเทศไหมคะ มันเทศ มันที่มีผิว สี สีอะไรคะ สีเลือดหมูใช่ไหมคะ มันเทศที่ไว้ต้มกินเชื่อ แล้วก็เชื่อมก็ได้นะคะ แล้วข้างในมันจะเป็นสี สีเหมือนไข่ สีขาวนะคะ ต้มจิ้มน้ำตาล ทำแกงบวชนะคะ อ่า ต่อไป อันสุดท้ายนะคะ หัวมันแก้ว ใช่ บางคนชอบกินใช่ไหมคะ อ่า หัวมันแก้ว บางคนชอบมากเลยใช่ไหม ชอบซื้อ ใช่ไหมคะ บางคนยังไม่รู้จักเลยมันแก้วเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ที่ จะสี เนื้อมันจะสีขาวนะคะ ที่นักเรียนเอามาจิ้มกับพริกเกลือนะคะ อันนี้ก็พืชที่มีรากทำหน้าที่สะสมอาหารนักเรียนทราบแล้วเนาะ คุณครูยกตัวอย่างให้ห้า ห้าชนิดนะคะ แล้วยังมีอีกเยอะนะคะ